สวัสดีครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นายวันวันสหรัฐอเมริกานี้ตัดสินใจบุกอัฟกานิสถานนะครับส่วนมากเราจะได้ยินเรื่องราวของกองทัพสหรัฐอเมริกาซะเป็นส่วนมากแต่ว่าความเป็นจริงแล้วก็มีกองทัพพันธมิตรเข้าไปในอัฟกานิสถานเช่นกันหลายประเทศนะครับลักษณะการทำสงครามในอัฟกานิสถานเนี่ยมันไม่ใช่กองทัพกับกองทัพนี่ยกพวกใส่กันเหมือนกับสงครามโลกนะครับแต่ว่ามันเป็นสงครามแบบไล่ล่าไล่ล่าใครไม่รู้ศัตรูคือใครไม่รู้เข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะครับกองทัพอังกฤษเนี่ยเป็นหนึ่งในกองทัพที่จำเป็นต้องเข้าไปในอัฟกานิสถานตามสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปนะครับจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้คือ หนึ่ง นำตัวผู้นำอัลกออิดะเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ สอง กำจัดอำนาจกลุ่มตาลิบันในการปกครองอัฟกานิสถาน สาม ป้องกันไม่ให้อัฟกานิสถานเนี่ยเป็นแหล่งอ้างยี่ซ่องโจรเป็นที่หลบภัยก่อตัวของผู้ก่อการร้ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอังกฤษมีทหารในอัฟกานิสถานเนี่ยจำนวน หนึ่งแสน คนการส่งกำลังเข้าไปจะมีการแบ่งพื้นที่ดูแลตั้งเป็นฐานทัพในเมืองต่างๆนะครับกองทัพของอังกฤษเนี่ยได้ประจำการอยู่ที่กรุงคาบูซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของอัฟกานิสถานนะครับแน่นอนว่าก็ต้องดูแลพื้นที่รอบๆไปด้วยด้วยความที่อังกฤษเนี่ยเคยดูแลแถบนี้มาก่อนในยุคของอาณานิคมนะครับทำให้มีข้อมูลไม่น้อยเกี่ยวกับบริบทของอัฟกานิสถานอันนี้ก็รวมถึงปากีสถานด้วยด้วยความที่ช่วงหลังมากองทัพสหรัฐอเมริกานี่เป็นที่รู้จักมากกว่าสำหรับคนทั่วโลกนะครับทำให้กองทัพอังกฤษดูธรรมดาธรรมดาสำหรับใครหลายคนแต่ว่ากองทัพอังกฤษมีสุดยอดหน่วยรบนี้มากมายนะครับหลายคนคิดว่า Navy SEAL Team Six ของสหรัฐอเมริกานี่สุดยอดแล้วแต่ว่าเบอร์หนึ่งของโลกก็คือ เอส เอ เอส ของอังกฤษนะครับ ภารกิจของอังกฤษในอัฟกานิสถานแน่นอนว่าอังกฤษเนี่ยไม่พลาดที่จะส่งสุดยอดหน่วยรบนี้เข้าไปด้วยนะครับถ้าเราพิจารณาสุดยอดนักรบไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นผู้ก่อการร้ายก็ต้องราบคาบนะครับกองทัพอังกฤษนอกจากจะมี เอส เอ เอส แล้วก็ยังมีกองทหารรับจ้างกุรขาอันลือลั่นนี้เข้าไปด้วยส่วนตัวแอดมินคิดว่าทหารกุรขาเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่า เอส เอ เอส หรือว่า Navy SEAL ของสหรัฐอเมริกานะครับกุรขาก็คือสุดยอดนักล่าแต่ว่าไม่มีศักดินาสถานะคือทหารรับจ้างเลยถูกยกย่องน้อยเกินไปนะครับทหารกุรขาหนึ่งคนจัดการตาลิบันสามสิบคนเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องนี้นะครับแต่ว่าด้วยบริบทของสงครามในอัฟกานิสถานเนี่ยตาลิบันไม่ราบคาบนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับพูดตรงๆก็คือจัดการตาลิบันแล้วก็ผู้ก่อการร้ายนี่ไปเยอะมากแต่ว่ามันไม่หมดนะครับตาลิบันที่เราเห็นถือปืนสยะยิ้มทุกวันนี้เนี่ยส่วนมากก็คือดอกผลที่ผลิออกมาใหม่นะครับมีตาลิบันยุคแรกๆเหลือรอดมาบ้างแต่ว่าส่วนมากตาลิบันยุคแรกๆนี่เป็นปุ๋ยไปหมดแล้วนะครับ บทบาทของอังกฤษในอัฟกานิสถานนอกจากรบปะทะแล้วนะครับก็ยังเดินเกมมวลชนหน่วยที่มีชื่อเสียงของอังกฤษก็คือ เอ็ม ไอ ซิก อันนี้เป็นหน่วยข่าวกรองหาข่าวรวบรวมข่าวนะครับ เอ็ม ไอ ซิก ไม่ใช่รบพิเศษบ้าพลังเป็นสายลับแล้วก็แทรกซึมเจมส์บอนด์ก็มาจาก เอ็ม ไอ ซิก นี่แหละครับและ เอ็ม ไอ ซิก มีความสัมพันธ์ที่ดีกับมูจาฮิดีนเมืองปัญจชีของอาเมดมาซูด เอ็ม ไอ ซิก ก็เหมือน ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกาทำงานด้านการข่าวนะครับไม่ใช่กองกำลังหรือว่าหน่วยที่จะไปสู้รบตบตีกับใครได้ เอ็ม ไอ ซิก ก็มาจาก Military Intelligence Section หก หน่วยข่าวกองทหารแผนกที่หกนั่นเองนะครับ เอ็ม ไอ ซิก มีบทบาทสำคัญของกองทัพอังกฤษเป็นอย่างยิ่ง ด้วยรูปแบบของสงครามนะครับที่ไม่ได้ปะทะอย่างเดียวแบบนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าการถอนทหารของสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรเป็นความพ่ายแพ้สู้ไม่ได้การมองแบบนี้อาจจะมองแค่ภายนอกนะครับแอดมินคิดว่ามีการทำงานทางลับตาลิบันยุคแรกๆนี้ร่วงไปแล้วแล้วผัดไปขึ้นมาใหม่อาจจะควบคุมตาลิบันยุคใหม่ได้ระดับหนึ่งแล้วจึงต้องถอนกำลังนะครับไม่ได้ถึงขั้นแพ้หมดรูปขนาดนั้นกองทัพอังกฤษถอนตัวเที่ยวบินสุดท้ายของอังกฤษออกไปแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปิดฉากสงคราม ยี่สิบ ปีในอัฟกานิสถาน ยี่สิบ ปีอังกฤษเสียทหารไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คนมันจบไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่จบครับเมื่อในรบพิเศษ เอส เอ เอส นี่ไม่ยอมกลับจะอยู่ต่อก็เพื่อล้างแค้น ISK ที่ไปโจมตีกรุงคาบูนะครับ เอส เอ เอส ต้องการล้างแค้นให้กับนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาที่เสียชีวิตไป สิบสาม นาย จากข่าวระบุว่า เอส เอ เอส สี่สิบ คนนี้ขออยู่ในอัฟกานิสถานต่อนะครับโดยต้องการตั้งฐานทัพในพื้นที่ชายแดนของอัฟกานิสถานกับปากีสถานแน่นอนว่าเรื่องนี้มันผิดกฎหมายผิดข้อตกลงนะครับจุดประสงค์ของ เอส เอ เอส คือจัดการกับกลุ่ม ISK แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตนอกเหนือการควบคุมเป็นฐานทัพเก่าที่รบพิเศษของสหรัฐอเมริกานี่เคยใช้มาก่อนนะครับจากข่าว เอส เอ เอส กลุ่มนี้จะได้รับการสนับสนุนทางอากาศจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็เครื่องบินของอังกฤษด้วยก็แสดงว่าคุยกันแล้วนะครับไม่ใช่ว่า เอส เอ เอส กลุ่มนี้นะไม่ยอมกลับแต่ว่าเขาไม่ให้กลับอันนี้เป็นเรื่องเลยสิครับ และหน่วยนี้นะครับจะถูกตั้งเป็น Task Force Black หมายถึงกองกำลังลับเหมือนเคยทำในอิรักนี่แหละครับไม่ให้ใครรู้ว่ามีกำลังอยู่แต่ว่าข่าวนี้ออกมาไม่ลับแล้วนะครับคนทั่วโลกนี่รู้ ISK ก็รู้นะครับแต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจคือผู้บัญชาการไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับที่หน่วยนี้จะร่วมมือกับตาลีบันในการจัดการกับ ISK และตอนนี้ เอ็ม ไอ ซิก กำลังเจรจากับตาลีบันอยู่ที่ผ่านมาหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมทหารอัฟกานิสถานเนี่ยยอมตาลีบันเร็วจังนะครับเรื่องนี้อดีตผู้บัญชาการอังกฤษในอัฟกานิสถานกล่าวว่าเป็นไปตามที่วางกันไว้แปลว่ารู้กันทั้งหมดอยู่แล้วนะครับนั่นเท่ากับว่ารบพิเศษ เอส เอ เอส เนี่ยมีโอกาสที่จะร่วมมือกับบาร์ที่ สามหนึ่งสาม รบพิเศษของตาลีบันในการไปจัดการกับ ISK นะครับเพราะว่าการคงกำลังก็ต้องได้รับอนุญาตจากตาลีบันตามข้อตกลงซึ่งเรื่องราวหลังบ้านอัฟกานิสถานนี่มันมีหลายเรื่องที่เราคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับลับลวงพรางมีอยู่เสมอบนโลกใบนี้เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่า บทบาทของกองทัพอังกฤษในอัฟกานิสถานมีไม่น้อยเห็นเงียบๆนะครับและอังกฤษนี่แหละครับอาจจะเข้าถึงตาลีบันได้มากกว่าสหรัฐอเมริกาซะอีก